บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ จะแนะนำวิธีการอัปโหลดวิดีโอลง Drive ของตัวเองนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาโพสต์นำลิงก์มากรอกในระบบ ส่งวิดีโอนะครับ ก็ไปที่ Drive ของเรานะ ไปที่ Drive ของเรา นะครับแล้วก็เข้าไปใน Drive นะ แล้วก็ ไปที่ Drive ของฉันนะครับ Drive ของฉัน อันนั้นก็จะไปสร้างโฟลเดอร์เก็บก็แล้วแต่นะ อันนี้คือแล้วแต่นักเรียนเพราะอะไรถ้าเราสร้างโฟลเดอร์เนี่ยมันจะทำให้เราหาได้ง่ายเนาะ อ่าจะได้ให้ให้เราหาได้ง่ายเนาะ อ่าเราก็อาจจะทำเป็นอ่า อ่า สมมติครับ โอเคนะสมมติว่าสร้างแล้วเนาะ ก็เข้าไป นะครับแล้วก็ตัวนี้นักเรียนก็ อัปโหลดนะอัปโหลดนะก็คืออัปโหลดไฟล์ตัวนี้นะ อ่าแล้วก็รูปภาพและวิดีโอ อ่านะครับ ก็สมมติว่าอาจารย์จะอัปโหลดวิดีโอนะครับ อ่า อ่ะ กดอัปโหลดนะครับ อ่าแล้วก็รอนะ อ่ะรอนะครับรอจน ได้วิดีโอนะครับ อ่ามาความ เร็วนะครับความช้าความเร็วนะก็มีหลายปัจจัยนะอาจจะเป็นอ่าเพราะมาจากเอ่อความยาวของวิดีโอ ความละเอียดของวิดีโออ่ารวมไปถึงเอ่อเป็นเพราะเอ่อ เน็ตด้วยนะครับอ่าเป็นเพราะเน็ตด้วย อ่า อ่ะช้า อ่ะสมมติว่าได้แล้ววิดีโอนะครับนั่นก็ เข้าไปที่จุดสามจุดนะครับ ก็กดแชร์ครับ นะครับตรงนี้นะให้นักเรียนเปิดก่อนนะตัวนี้มันจะจำกัดอยู่ นะครับนักเรียนก็เปิดนะครับตัวนี้ให้ทุกคนที่มีลิงก์ดูได้นะครับก็กดตรงนี้ นะครับมันจะขึ้นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับนักเรียนก็คัดลอกเลยครับนี่คัดลอก นะตรงนี้นักเรียนก็จะได้ลิงก์นะครับวิดีโอก็เอาไปกรอกในระบบบันทึกวิดีโอนะครับ ก็ แนะนำประมาณนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์